กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดตอนต่อไป หรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง หากฟินสุดๆ ช่วยค่ากาแฟเป็น Super Thanks ก็ได้ค่ะ ต้องการซื้อดีบุ๊กหรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด เอ็น ซี สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ
เรื่อง หนี้รักนายหัว ตอนที่แปด ถ้าเราแต่งงานกัน พี่แทน อยู่ไหนนะ พี่แทน พสุธาเพิ่งเปิดประตูห้องน้ำที่ทำแยกออกมาจากตัวบ้าน ร่างเด็กหนุ่ม วัยยี่สิบสองพันผ้าเช็ดตัวสีขุ่นผืนเก่า ที่ใช้มาเนิ่นนาน เร่งฝีเท้าเข้าบ้านก่อนที่บุษยาจะตามตัวเขาเจอ เขาลงกลอนทันทีแล้วคว้าเสื้อขึ้นมาจากกองผ้า สวมกางเกงขาสั้น พลันเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น พี่แทนเปิดเร็ว บัวมีของจะให้ เสียงใสร่าเริงดังขึ้นหน้าประตู ในเวลานี้เธอยืนอยู่นิ่งๆไม่ได้เลย มือที่กำของซ่อนไว้ด้านหลังขยุกขยิกอย่างร้อนรน เธออยากเห็นหน้าพี่แทนเร็วๆ สองเดือนที่ผ่านมาเธอสู้เก็บเงินที่มีทั้งหมด ซื้อมาเป็นของขวัญวันเกิดให้เขาในวันพรุ่งนี้ ดวงหน้าผุดรอยยิ้มหวาน พวงแก้มแดงซ่านพรุ่งนี้พี่แทนจะยี่สิบสามแล้ว และพอก่อนสิ้นปีเธอก็จะสิบแปดเต็ม บุษยาแหงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่ถูกปกคลุมไปด้วยร่มไม้ของต้นยางสูงใหญ่ ต้นยางเก่าแก่ ที่ไม่ได้โค่นทิ้งและมันอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ก่อนเธอเกิด เธอมองลูกยางปลิวลอยมากับสายลมดังลูกข่างเล็ก หล่นลงแทบเท้า โน้มตัวก้มลงหยิบขึ้นมาหมุนเล่นก่อนจะยัดใส่กระเป๋ากางเกงขาสั้น ทำไมช้าจังพี่แทน เธอผลุบเข้าไปในบ้านโดยพสุธาไม่ทันตั้งตัว ตรงไปทางเตียงเล็กแล้วหมุนตัวกลับมา ยื่นของในมือให้ นี่ของขวัญวันเกิด พสุธามองถุงกระดาษในมือแล้วจึงค่อยยื่นมือรับ เขาล้วงมือเข้าไปในถุง หยิบเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีฟ้าน้ำเงิน เขาขมวดคิ้วนิ่งสีเสื้อตัวนี้เป็นสีเดียวกับดวงตาเขา บัวไปเอาเงินมาจากไหน ดูแล้วน่าจะแพงมากนะ เอาน่า บัวพอมีเก็บบ้าง ลองใส่ดูสิพี่แทน เธอจัดแจงไปยืนตรงหน้า แย่งเสื้อสีฟ้ามากางรอ จนพสุธายิ้มอ่อน ยอมทำตาม เขาหันหลัง ถอดเสื้อตัวเก่าออก โยนไปที่เก้าอี้ แล้วกางแขนออก มา บัวติดให้นะ ไม่เป็นไร พี่ติดเองบัว บุษยา ปัดมือของพสุธาออก แล้วเริ่มติดกระดุมเสื้อ ตั้งแต่เม็ดบนสุด อย่างเชื่องช้า ศีรษะเล็กสูงแค่ไหล่ ทำให้เขามองเห็นกลางกระหม่อมผมดกหนาสีดำ ลอบยิ้ม เมื่อเห็นเธอตั้งใจทำอย่างเต็มที่ เขาเอียงหน้าไปอีกทาง มองพวงแก้มใสระเรื่อแต้มสีชมพู จึงอดใจไม่ไหว ใช้ข้อนิ้วลูบเล่น อืม อย่าเพิ่งสิ บัวกำลังตั้งใจเลยนะ อีกหน่อยถ้าเราแต่งงานกัน บัวจะติดกระดุมให้พี่แทนทุกวันเลย พสุธายิ้มกว้าง ลดมือลงข้างตัว รอบุษยาจัดการกระดุมให้เสร็จโดยเร็ว เพราะใจของหนุ่มรุ่นกระทงกำลังพลุ่งพล่าน แล้วสะดุ้งรีบคว้ามือบุษยาไว้ได้ทัน ก่อนที่จะเลื่อนลงไปยังกระดุมเม็ดล่าง เดี๋ยวพี่ทำต่อเองบัว บุษยาเอียงศีรษะ ส่งแววตาสงสัย พี่แทนมีน้ำเสียงเข้มข้นแหบพร่า พสุธาหมุนตัวกลับ แล้วรีบติดกระดุมดึงเสื้อให้ตึงปกปิด สิ่งที่กำลังคับแน่นใต้กางเกง จนเรียบร้อยจึงหันกลับมาอีกครั้ง หล่อมาก พี่แทนหล่อที่สุด ร่างเล็กขยับถอยห่าง กว่าสายตาอ่อนหวาน มองไปทั่วร่างชายหนุ่มคนที่เธอรัก รอยยิ้มคลี่กว้าง แววตาทอแสงประกายระคนดีใจ บัวเลือกไม่ผิด เสื้อตัวนี้เหมาะกับพี่แทนมาก ขอบใจมาก แต่วันเกิดพี่พรุ่งนี้นะ ไม่เห็นเป็นไรเลย ไว้วันพรุ่งนี้ เราก็ใส่ฉลองวันเกิดกันสองคน บัวเตรียมเค้กไว้แล้ว เขาขยี้หัวเด็กสาวอย่างเอ็นดู งั้นเลิกเรียนพรุ่งนี้ เรามาฉลองกันนะ อืม บุษยาจับมือเขามาแนบแก้ม มือของพี่แทนหยาบกระด้าง แต่เธอไม่เคยนึกรังเกียจ พรุ่งนี้เธอได้ตัดสินใจ มอบสิ่งที่เธอมี ติดตัวไว้ให้แก่เขา เธออยากให้เขาเป็นคนแรกของเธอ เพราะแน่ใจในตัวเองแล้วว่า เธอจะไม่มีวันมีใครอีก ดังที่เธอมอบหัวใจให้เขาไปจนหมด บุษยายกมือขึ้นรองน้ำฝนที่จู่ๆก็ตกลงมาไม่ขาดสาย ตอนนี้เลยเวลาอาหารเย็นไปมากแล้ว ทุกคนในบ้านต่างเข้าห้องนอน ยิ่งฝนตกหนักแบบนี้ ยิ่งไม่มีใครยอมออกมา เธอมองกล่องเค้กขนาดเล็กในมือ ที่แวะรับก่อนกลับบ้าน บุหลันเพียงชำเลืองมองแต่ไม่พูดอะไร เธอเองก็ไม่มองน้องสาวเช่นกัน ตั้งแต่วันนั้นที่ทะเลาะกันถึงขั้นตบตี บุหลันก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเธออีก แม้แต่น้าแขใครก็ไม่ยุ่งกับเธอจนน่าแปลก มือหยิบร่มคันใหญ่ออกมากางก้าวเท้าลงจากบ้าน มุ่งตรงไปทางบ้านหลังเล็กของคนงาน หัวใจเต้นระทึกตื่นเต้นในขณะที่ฝ่าสายฝน เฝ้านึกแต่ว่าเธอต้องทำอย่างไร ถึงจะทำให้พี่แทนยอมจนเธอทำแผนนั้นสำเร็จ บุษยาอมยิ้ม เธอถึงขนาดไปถามเพื่อนที่มีแฟนแล้ว เซาซี จนเพื่อนต้องช่วยกันบอกว่าถ้าอ่อยผู้ชายต้องทำแบบไหน แต่ที่เธอกลัวคงเป็นพี่แทนเองที่ใจแข็ง เอาล่ะ บัว สู้ๆ เรื่องหนี้รักนายหัว ตอนที่เก้า บัวรักพี่แทน ครับ เสียงทุ้มตอบรับก่อนที่ประตูจะเปิดออก เธอก้าวเข้าสู่ภายในบ้าน ปล่อยให้พสุธารับร่มของเธอไปเก็บ ถอดรองเท้า และเดินตัวเปียกชื้นเข้าไปกลางโถง สายตาชำเลืองมองเตียงเล็กที่ทำจากไม้อัดตีง่ายๆ และฟูกบาง ปูด้วยผ้าปูที่นอนผืนเก่า ผ้าห่มกำมะหยี่ราคาถูกสีแดง ซึ่งเป็นสีเดียวในห้องที่จัดจ้านและโดดเด่น ฝนตกยังจะมาอีก ดูสิ เปียกอีกแล้ว เขาหยิบผ้าเช็ดตัว ส่งให้บุษยา แล้วรับเค้กไปวางไว้บนโต๊ะ เปิดกล่องเค้กเลยนะพี่แทน บุษยาเปิดกล่องกระดาษ ข้างในเป็นเค้กครีมนมสด ตกแต่งเรียบง่าย มีเพียงคำว่าสุขสันต์วันเกิดพี่แทน และรูปหัวใจสองสามดวง จุดเทียนนะ แล้วพี่ก็อธิษฐานด้วย พสุธามองนิ้วเล็ก จัดแจงปัดเทียน ลงบนเค้กห้าแท่งกระจายตัว ไปทั่วหน้าเค้กและจุดไฟ จากนั้นเธอจึงค่อยเดินไปปิดไฟ จนมืดสนิท เหลือเพียงแสงจากแรงเทียนบนหน้าเค้ก Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to พี่แทน เป่าเลยสิคะ เขาจ้องดวงหน้าหวานขณะที่เธอร้องเพลงอวยพรให้ แสงเทียนพริ้วไหวตามแรงพัดลม ส่องดวงหน้าไปตามแนวโค้งนุ่มนวล จนหัวใจเขาสั่นไหว เป่าพร้อมกันนะ แล้วบัวก็อธิษฐานด้วยกันกับพี่เลย เอาสิ เอานะ หนึ่ง สอง สาม ขอให้บัวและพี่แทนอยู่ด้วยกันตลอดไป พสุธายืนยิ้ม เมื่อได้ยินคำอธิษฐานพร้อมเสียงหัวเราะน้อยๆ ก่อนสะดุ้งสุดตัว เมื่อร่างนุ่มนิ่มกระโดดเข้าสวมกอด พี่แทนคะ กอดบัวหน่อยสิคะ ใจของเด็กหนุ่มสั่นไหว ตั้งแต่เห็นหน้าสาวน้อยกลางแสงเทียน ท่อนแขนกำยำ พลันสวมกอดรัดร่างบอบบางเข้าหา ไม่กินเค้กก่อนเหรอคนเก่ง เธอสั่นศีรษะถูหน้าลงแผงอก ฝังจมูกสูดดมกลิ่นของพี่แทนจนเต็มปอด กลิ่นของเขาหอม อย่างชายชาตรีผสมไปกับกลิ่นของเสื้อใหม่ที่ยังไม่ได้ซัก บุษยาเริ่มใช้มือลูบไปตามแผ่นหลัง สัมผัสได้ถึงร่างพี่แทนสะท้านขึ้น จึงเงยใบหน้าหวานขึ้นเผยอปากรอคอยอย่างคาดหวัง คงไม่มีชายใดที่จะอดทนอดกลั้นได้ เมื่อมีสาวน้อยร่างอวบอิ่ม แนบกาย พสุธาโน้มศีรษะลงจูบเธอหนักหน่วง ไม่ปิดบังความรู้สึกผิดแผกไปจากทุกครั้ง ไม่ ไม่ได้บัว พี่แทน บัวรักพี่แทนนะคะ บุษยาไม่ยอมผละออกง่ายๆ เธอกอดพสุธาไว้แน่น เขย่งปลายเท้าขึ้นโน้มใบหน้าของพสุธาลงมาจุมพิต บัว เราทำไม่ได้นะ อืม ไม่ค่ะ พี่แทน บัวอยากเป็นของพี่
ต้องการซื้ออีบุ๊ก หรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด เอ็น ซี สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับช่องฟังนิยายรักพริมริน